สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการโอนเงินผ่านมือถือนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างอันดับแรกนะครับทุกคนต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งผมจะแปะวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ที่ตัว i ด้านบนนะครับและผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของไทยพาณิชย์นะครับก็สามารถไปดูได้เลยนะครับว่าดาวน์โหลดยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการโอนเงินผ่านแอปกันเลยครับป้าย อันดับแรกนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่แอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนี่คือตัวนี้นะฮะทุกคนต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปธนาคารไทยพาณิชย์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มันจะมีหน้าตาแอปแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมันจะให้เราใส่รหัสพิน6หลักของเราลงไปนะครับก็ใส่รหัสพินลงไปนะครับ เมื่อใส่รหัสพินเรียบร้อยแล้วมันจะเข้ามาสู่หน้าตาของ แอปแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆมากมายนะครับนะฮะ ถ้าเราจะทำธุรกรรมนะครับก็ให้มาที่ เมนูธุรกรรมนี้นะครับส่วนใครจะเติมโทรศัพท์มือถือก็เข้าไปที่แอปนี้นะครับเข้าไปที่ dtac True พวกนี้นะครับเติมเงินมือถือ ส่วนใครจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าประปาก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับหรือถ้าใครจะ ทำรายการอื่นๆนะครับก็คลิกเข้าไปตรงเครื่องหมายตรงนี้ก็ได้นะครับนะฮะในที่นี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการโอนเงินผ่านแอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็จะคลิกเข้าไปที่ นี่นะฮะธุรกรรมนะครับ โอเคคลิกเข้าไปกันเลยครับผม พอคลิกเข้ามาที่หน้าธุรกรรมปุ๊บนะครับเราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับหน้าต่างๆกดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ ถ้าใครอยากใช้กดเงินไม่ใช้บัตรก็ใช้ตัวนี้นะครับ สแกนบิลต่างๆนะครับชำระเงินก็ใช้ตัวนี้นะฮะเติมเงินก็ใช้ตัวนี้นะครับโอนเงินก็ใช้ตัวนี้ จ่ายบิลก็ใช้ตัวนี้นะครับ นอกนี้ก็เป็นการลงทุนต่างๆนะฮะ เราสามารถเข้าไปดูได้เลยคลิกเข้าไปนะครับณที่นี้ผมจะเข้ามาโอนเงินนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ครับผม เข้าไปที่โอนเงิน มันก็จะมียอดเงินนะครับให้เราดูว่าเรามียอดเงินเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มาเลือกครับ ธนาคารที่เราจะโอนไปนะครับว่าธนาคารไหนนะครับ มีหลายธนาคารให้เราเลือกนะครับนะกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์นะครับมีทุกธนาคาร ในที่นี้ผมจะโอนไปธนาคารธกสนะครับ นะก็คลิกเข้าไปที่ ธนาคารธกสครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่หมายเลขบัญชีที่เราต้องการโอนไปนะครับ ก็ใส่หมายเลขบัญชีลงไปนะครับ หมายเลขบัญชีที่ท่านต้องการโอนไปนะครับ กรอกหมายเลขบัญชีนะครับ แล้วก็ตรวจสอบหมายเลขบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์จำนวนเงินลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิต การโอนขั้นต่ำที่ 100 บาทนะครับ พิมพ์หมายเลขลงไปนะครับ เวลาพิมพ์ก็จิ้มตัวเลขเลยครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงบันทึกช่วยจำนะครับเราโอนไปไหนนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ลงไปนะครับ ผม จะบันทึกว่าสาธิตนะครับ เพราะว่าผมทำการโอนสาธิตการโอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดที่ตรวจสอบ นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ นะฮะมันก็จะขึ้นชื่อขึ้นมานะครับว่า ชื่อนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ชื่อผู้รับนะครับ แบบนี้แล้วก็จำนวนเงินแบบนี้นะครับ ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันครับ บันทึกสลิปลงเครื่องนะครับ โอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะ โอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะ ก็ให้เราก๊อปหน้านี้นะครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปยังคนที่เราโอนเงินไปนะครับ ว่าเราโอนเงินให้แล้วนะครับ แชร์สลิปนี้ไปเลยนะครับ ให้กดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแคปหน้าจอมือถือให้เขายิง QR code ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะฮะเป็นการยืนยันนะครับว่าเราโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกด้วยนะครับนะฮะก็ให้ออกจากแอปนะครับ เวลาทำธุรกรรมผ่านแอปทุกครั้งนะครับ ท่านต้องออกจากแอปทุกครั้งนะครับ นะฮะ นะครับ เรื่องสำคัญมากนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะผมก็กดออกไปนะครับ นี่นะครับ ออกผ่านแอปเรียบร้อยนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับแอปทุกแอปของแต่ละธนาคารจะใช้งานคล้ายๆกันนะครับ ก็ให้ท่านประยุกต์ใช้เอานะครับ ทุกธนาคารการใช้งานจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ